สวัสดีค่ะ ใครไม่เฮงมาคุณเฮง เห็นโชว์รูม Honda Wing Center คุณเฮงยานยนต์สาขาโคกปลัดแล้ว วันนี้เราจัดงานขอบคุณลูกค้านะจ๊ะนี่ ด้วยโปรโมชั่นในเรื่องของงานขาย แล้วก็ยังมีในเรื่องของสินค้าคอลเลคชันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้การจัดงานนะคะ เรามีการเตรียมความพร้อมให้กับคุณลูกค้าหลายอย่างเลยค่ะนี่วันนี้คุณลูกค้ามาดูนะคะ สินค้าเราเยอะแยะมากมายนะคะ ลูกค้าจ๋านี่หมวกกันน็อกสวยๆนะจ๊ะวันนี้ซื้อวันนี้มีส่วนลดให้ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋านี่เรามีการเตรียมความพร้อมนะคะ ในเรื่องของพื้นที่นั่งรับประทานอาหารนะคะ คุณลูกค้ามาที่คุณเฮงยานยนต์สาขาโคกปลัด พื้นที่จอดรถสะดวกสบายจ้านี่สะดวกสบาย หมวกกันน็อกนะคะ 250 ไม่ขายวันนี้จัดไปเพียง 129 บาทจ้า ฟังไม่ผิดนะจ๊ะ แล้วท่านที่ชอบหมวกกันน็อกหลากหลายนะคะนี่มีตั้งแต่หมวกกันน็อกของคัพเฮาส์คอนเนอร์นะจ๊ะนี่ในพรีเมียม ราคาพิเศษมาให้คุณลูกค้าได้ซื้อ หมวกเด็กก็มีนะจ๊ะนี่หมวกเด็กนะจ๊ะผู้ใหญ่หัวเล็กเด็กหัวโตใส่ได้หมดเลยนะจ๊ะนี่ท่านที่หาหมวกกันน็อกเด็กนะคะ มาที่คุณเฮงได้เลยนะคะ วันนี้เราเตรียมความพร้อมให้คุณลูกค้าเยอะแยะมากมายเลยจ้ะแล้วก็นี่เลยนะคะ Giorno Plus จ้า สวยๆยั่วๆนะคะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว มาแวะมาชมมาเลือกมาสัมผัสได้เลยนะจ๊ะวันนี้จัดให้ทุกเงื่อนไขเลยจ้า